ไปดูเกมหนีตายนะครับ มีผลอย่างมากนะครับโปลิสเทโรเล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับราชบุรีมิตรผลไป1-2
ครับ อืม
ประตูชัยของราชบุรีเนี่ยได้ในช่วงทดเจ็บไม่เหลือเวลาให้เทโรแก้ตัวเลย
ใช่ครับคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูการแข่งขันดูการถ่ายทอดสดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างไม่สนุกเลย
เออ
นะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นด้วยความกดดันทำให้การต่อบอลการทำเกมหรือว่าการ ครองบอลอะไรเนี่ยผิดพลาดเยอะมากด้วยกันทั้งคู่
ครับ
นะครับแต่เป็นทางด้านของเทโรที่มีความผิดพลาดเยอะกว่าราชบุรีทำให้พลาดท่าแพ้ไปในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาดในเรื่องของเกมรุกที่มีโอกาส
อืม
ได้ประตูหลายต่อหลายครั้งในครึ่งแรกในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าทางราชบุรีเนี่ยผู้เล่นมีการอ่อนล้าไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าเขา
ครับ
พลาดเองนะครับไม่สามารถทำประตูได้สุดท้ายพอเกมรุกทำไม่ได้เกมรับก็มาพลาดอีกนะครับทำให้ราชบุรีมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งถือว่าเป็น3แต้มสำคัญของราชบุรีในเกมนี้เลย
ครับเทโรก็ยังอยู่ที่
นะครับ
33 คะแนนนะฮะถ้าดูตารางคะแนนแล้วเนี่ยโอกาสที่ของเขาจะอยู่รอดก็ยังมีนะครับเพราะว่า 6 แต้มให้เก็บแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยต้องลุ้นให้ทั้งชัยนาทแล้วก็สุโขทัยแพ้รวดเลยนะครับและเขาต้องเก็บ
ใช่ครับ
6 คะแนนเต็ม พอสมควรที่เทโรนะฮะอาจจะต้องหล่นลงไปในลีกรองเป็นครั้งแรก
ใช่เลยครับ